สวัสดีจ้า สวัสดีสุกูสุคนจ้า มื้อนี้อยู่ว่างๆเก็บเลยสิเก็บข้าวเก็บของไปใส่ในรถบ้านจ้า รถบ้าน พวกเพิ่งมีรถบ้านของอัน รถบ้านอยู่ประเทศเยอรมันนี่ล่ะจ้าใส่สำหรับไปเที่ยวไปหยังก็สิ เก็บพวกเสื้อผ้าฤดู ร้อนก็สิมีพวกเสื้อหนาวแน่ถ้าไปประเทศหนาวจ้ะสิเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเอาไปใส่ในรถไว้ ถ้ามีโอกาสสมมติว่าต้องมาหาหมอ หรือมามีเงินเก็บเงินได้มาเที่ยวพวกเพิ่นก็สิได้นอนในรถบ้านจ้ะ ก็เลยต้องมีพวกข้าวของพวกเสื้อผ้าพวกหยังเราบ่ต้องได้คิดหลายว่ามีบ่มีมาแต่กระเป๋าก็บ่ต้องเอาเสื้อผ้ามาก็มีของใส่แล้วจ้ะ ไปจ้าไปเก็บของจ้า โอ้ยพ่อใหญ่ปีเตอร์ลากอีหยังบุนั่นเดียว <laughs> ไปลากซอยเพิ่นกันจ้ะ Wait a moment. ปีเตอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ปาดเอ้าเอาปลั๊กมันสายปลั๊กมันน่ะ สิเอาเครื่อง ออกกำลังกายพี่น้องเอาเครื่องออกกำลังกายมาไว้ในห้องเก็บของเพราะว่าเครื่องออกกำลังกายอันนี้อันคนเซาใหม่เพิ่นขอจ้ะ เพิ่นขอก็เลยสิเอามาจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย <laughs> กระเป๋าเดินทาง ส่วนสิบ่ทันได้จัดกระเป๋าเดินทางตอนนี้ดอกนั่นเอาไว้นั่น เอาไว้นั่น May I help you?
No, it's okay. Not help really.
ซอยกันจ้ะสอง ผัวเมียซอยกันปีเตอร์เราก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้ะ เดือนนี้หมอก็สั่งหยุดทั้งเดือนเลยเดือนสองเดือนแล้ว ของพวกนี้สิ เก็บไปให้คนที่เขาเจ้า บ่มี เก็บไปตั้งไว้แล้วก็เขาเจ้าก็เอาเองจ้ะ เอา เป็นเครื่องอันแลน เครื่องแลนมีจักรยานมี หลายอย่าง
So. Platz.
อันนี้เป็นเครื่องอันโยก <laughs> เอ็ดก็ ขึ้นลงขึ้นลง จัดเป็นระเบียบให้คนที่เขาเจ้ามาเช่าใหม่แต่ว่าเขาเจ้าก็สิ ทาสีใหม่จ้ะอันนี้มันโดนเป็น10-20 ปีละทาสีใหม่แล้วก็ อันใดไอ้คือจังโต๊ะจังสิเขาเจ้าขอกะยกให้เลยจ้ะบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายอีหยัง ของพวกนี้เฮาก็เอา อันใดเฮาสิเอาเฮาก็เก็บใส่กระเป๋าพร้อมเดินทางอันใดเฮาบ่ได้เอาเฮาก็ เพื่อให้คนอื่นจ้ะ เตรียมตัวเก็บของของพวกนี้เป็นเสื้อผ้าจ้ะเป็นเสื้อผ้าที่พึ่งที่ต้องจัดเตรียมฝ้ายนี่ก็ของปีเตอร์ฝ้ายนี่ก็ของพึ่งเสื้อผ้าที่ต้องจัดเตรียมเพื่อสิใส่ไว้ในรถจ้ะ พึ่งมีรถพวกพึ่งมีรถ รถบ้านจ้ะ รถบ้านสำหรับไปเที่ยว ถ้ามีโอกาสคันเก็บเงินได้กะมาปีละครั้งหรือว่า2 ปีครั้งมีรถอยู่จ้ะเพิ่งเนี่ยกองไว้ยั่ว <laughs> เดี๋ยวเพิ่งสิพับเป็นระเบียบเรียบร้อยก็เก็บใส่สั้นเก็บใส่กล่องไว้บ่ให้มันมีหนูบ่ให้มีแมง พร้อมเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ในรถไปจ้ะ โอ้มื้อนี้แดดออกจ้ะพี่น้อง ถึงเวลาก็ต้องเก็บต้องพับต้อง ไปเนาะพี่น้องเนาะจัดเตรียมเป็นระเบียบเรียบร้อยเสื้อพอกเสื้อผ้า กะบ่มีไผที่สิอยาก ไป จากบ้านเจ้าของหรือว่าไปจากเมืองเจ้าของหรอกจ้ะปีเตอร์คือกันเราบ่ได้ว่าสิอยากไปจากบ้านจากเมืองเราดอกจ้ะแต่ว่าด้วยความที่ถ้าเฮา บ่ได้เฮ็ดงานแล้วคันปีเตอร์บ่ได้เฮ็ดงานแล้วกลับไปอยู่บ้านอยู่เมืองไทยดีกว่าค่าใช้จ่ายค่าครองชีพค่าหยังมันก็สิ ดีกว่า สิบ่แพงคือจั่งอยู่ต่างประเทศ ถ้าแม่นปีเตอร์ อายุน้อยคือพึ่งนี่อายุ35 36 ปีนี่ เฮ็ดงานได้อีกเป็น20-30 ปีพึ่งก็สิเฮ็ดงานอยู่นี่เด้พี่น้องเก็บกำสองคนได้ปีละหลายแสนอยู่แต่ว่าเฮาก็ต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งคือว่า คันเฮาเลือกที่สิอยู่นี่ เราบ่ได้เฮ็ดงานแล้วก็ มันบ่สมดุลนะพี่น้องผู้หนึ่งไปเฮ็ดงานผู้หนึ่งบ่เฮ็ดงานก็เลยเลือกที่สิกลับไปอยู่บ้านใช้ชีวิตเป็น ไปวัดไปว่าทำ ไปวัดไปว่าแล้วก็ มื้อหนึ่งเพิ่งว่าสิพากันเฮ็ดสวนจ้ะพากันเฮ็ดสวนเฮ็ด ไร่เฮ็ดนา สิไปอยู่กับพ่อกับแม่สิไปหาซื้อที่ซื้อไร่ซื้อนาแล้วก็บ้านมีแล้วจ้ะอยู่เกาะสมุยแต่ว่า เฮาก็บ่สามารถที่สิอยู่เกาะสมุยหรือว่าเที่ยวเล่นอยู่ได้ตลอดเวลาเฮาก็ใช้เวลาที่ว่า ช่วงเวลาหนึ่งเพื่อที่สิ เฮ็ดอิหยังจักอย่างอ่ะจ้ะก็เลยตัดสินใจว่าไปอยู่อีสานจ้ะ เก็บของจ้ะพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆ คิดว่า สิ้นเดือนหรือว่าต้นเดือนหน้าจ้ะ ตอนนี้บ่ทันได้วีซ่าอยู่พี่น้อง เพิ่งต้องรอวีซ่าก่อนจ้ะรอวีซ่าปีเตอร์มาสวัสดีนะ สวัสดีครับ What you eat?
Quark. สวัสดีครับ
You happy to go Thailand?
Yes.
<laughs> โดนโซเราตกใจ <laughs> ดีใจ ดีใจ
ใช่ครับใช่ครับ
Speak ดีใจ
ดีใจ
ดีใจครับ
ดีใจครับ
ดีใจครับปีเตอร์ดีใจพี่น้อง คิดฮอด คิดฮอดทะเล คิดฮอด ผู้คน คิดฮอดครอบครัวคิดฮอดลูกหลาน เราว่าอยู่ปีเตอร์ อยู่ประเทศเยอรมันมีพี่น้องอยู่จ้ะแต่พี่น้องกะต่างคนต่างมีครอบครัวแต่ว่าปีเตอร์บ่มีลูกจ้าบ่มีลูก แล้วก็มีหลานผู้หนึงแต่ก็ใหญ่แล้ว20-30 ปีแล้วพ่อแม่ก็ จากไปหมดเราบ่ได้อยู่นำหมดจ้ะพึ่งก็โอ้ยบ่ได้มีโอกาสฮอดสิได้ ดูแลปู่กับย่าปู่กับย่าเสียก่อนที่พึ่งสิมาจ้ะ เสียก่อนที่พึ่งสิมากะ ถือว่าโชคดีอยู่พี่น้อง ลูกผัวมีแต่ผัวลูกก็บ่มี แล้วก็ ถือว่าโชคดีอยู่พี่น้องลูกผัวก็บ่มีมีแต่ผัวนี่แหละที่ ได้ดูแลกันไป ปีเตอร์ปีนี้อายุเข้า62จ้ะ61เต็มเข้า62พึ่งกะ36ปีจ้ะต่างกันหลาย แต่ก็บ่แม่นบ่เป็นอุปสรรคจ้ะเพราะว่าเฮาลองมาใช้ชีวิตอยู่แล้ว อยู่นี่พึ่งก็อยู่ได้อยู่เมืองไทยพึ่งก็อยู่ได้แต่ว่าให้เลือก ระหว่างอยู่ไสถ้าแม่นเลือกได้โตพึ่งสิเลือกอยู่ประเทศเยอรมันจ้ะพี่น้อง พึ่งสิเลือกอยู่ เพราะว่าการรักษาพยาบาลงานเงินมันดีกว่าแต่ถ้าผัวบ่เฮ็ดงานแล้วเฮาก็กลับไปอยู่บ้านดีกว่าเพราะว่าด้วยที่ว่าค่าใช้จ่ายมันถูกกว่าแล้วก็เพิ่งก็มีโรคประจำตัวในช่วงฤดูหนาวปกตินี่ฤดูหนาว2 เดือนนี่พวกเพิ่งสิกลับเมืองไทยเลยจ้ะ เก็บของพี่น้องเก็บของเดี๋ยวสิบ่แล้ว กางเกงพี่น้อง กางเกงก็ใส่ไว้เฉพาะกางเกงจ้ะ จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเวลาหากะ หาง่าย หาง่ายใส่ง่ายเป็นกางเกงพวก ค่อนข้างมีขาสั้นขายาว นี่จ้ะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วก็ต่อไปก็สั่นต่อไปก็สิใส่เป็น เสื้อจังซี่จ้ะ เสื้อฤดูร้อนจ้ะเสื้อฤดูร้อนมันก็ เฮาสิถ้ามีโอกาสถ้าเก็บเงิน อันเว้าถึงว่า มีรถบ้านก็จริงนะพี่น้องแต่ว่าค่ะบ่มีเงินค่าน้ำมันค่าเครื่องมาค่าเครื่องบินมานี่ต่อคนนี่ก็ตกเป็นหลายหมื่นจ้ะ40,000 40,000กว่า ไหนสิค่ากินค่าน้ำมันค่ารถค่าล่าอีก ถ้าบ่แม่นว่าสิมีแต่ค่าเครื่องบินมาแล้วก็มาได้เด้พี่น้อง มันหลายๆอย่างแต่ว่ามีรถบ้านก็จริงแต่ว่าเพิ่งกับแฟนก็สิเก็บเงินก่อนจ้ะเก็บเงินแล้วก็ ถ้าได้มาถ้าเก็บเงิน ใช้จ่ายประหยัดอยู่เมืองไทยก็สิได้มาเที่ยวปีละครั้ง ปีหนึ่งก็ คงสิประมาณ1 ถึง 3 เดือนถ้าเป็นไปได้ เฮาก็แบบ กินใช้ประหยัดเอาแต่คันบ่ได้อีหลีค่าเครื่องแพงค่ากินแพงเฮาเพิ่งก็สิ อดสาเอา <laughs> ปีสองปีมาครั้งก็ เนี่ยจ้ะพี่น้องเวลาเรียบเสร็จแล้วมันก็เป็นเรียบร้อยจ้ะเป็น แล้วก็อยู่ในรถบ้านมันก็จะมีช่องมีช่องมีช่องใส่นี่เป็นเสื้อจ้ะเสื้อเป็นกางเกง แล้วก็สิใส่กล่องปิดไว้เรียบร้อยจ้ะ เพิ่งขอตัวเก็บของก็ได้จ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้องอันนี้ของคุณชาย ก็มี เรียบร้อยจะเป็นชั้น มีสี่ชั้น เนี่ยจ้ะ เวลาหามันก็ง่ายเป็นเสื้อ เป็นกางเกง ชั้นนอกชั้นในถุงเท้าเป็นกางเกงขาสั้นเป็นเสื้อกันหนาว อันนี้ก็เป็นของเพิ่งจ้ะของเพิ่งกันหลายแน่ซีซั่นคือกันเสื้อกัน บ่เชิงว่าเสื้อกันหนาวจ้ะคล้ายๆว่าเสื้อแจ็คเก็ต รองเท้าเดินป่ากระเป๋าเป้ กล่องพวกนี้ก็ คิดว่าน่าสิใส่เป็นผ้าหอกผ้าห่มจ้ะพี่น้องผ้าหอกผ้าห่มใกล้ๆเมื่อจังสิ จังเพิ่งจังสิซักเอี้ยจักเก็บของให้แล้ว แล้วก็จังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้าผิดพลาดประการใดเว้าถูกเว้าผิดจ้ะหลงๆลืมๆบ่ได้เว้าไทยโดน โอ้ยคนก็ได้อัน ก็ขอโทษขออภัยในเด้อจ้า จ้าบ๊ายบายจ้า